กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะชมรมห้องสมุดของเราจะนำเสนอละครเรื่องสั้นในท้องเรื่องนักรักการอ่าน ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ณ โรงเรียนบ้านโคกกะโหลกพิทยา มีนักเรียน 5 คน เป็นเด็กที่รักการอ่านเป็นชีวิตจิตใจ นักเรียนคนแรกมีชื่อว่า มีนา เธอชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ธันวา เด็กชายผู้ชอบอ่านปรัชญา กัญญา หญิงสาวที่ชอบการอ่านและการพูดภาษาจีน ตุลา ชายหนุ่มที่ชอบเล่นกีฬาและไม่ชอบการอ่านหนังสือ เมษา หญิงสาวที่ชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับการร้อยมาลัย วันหนึ่ง พวกเขาได้มาหาหนังสือในห้องสมุดเพื่อใช้ในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ โดยมีมีนาเป็นผู้นำในการหาหนังสือครั้งนี้ ณ ห้องสมุด มีนา วันนี้เราต้องหาหนังสือเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุให้เจอนะ
กันยา เดี๋ยวมีนาเราจะหาเจอได้ยังไงในเมื่อหนังสือมันเยอะขนาดนี้ เมษา มีนากันยา พวกเธอเห็นตุลาไหม
มีนา ไม่เห็นนะเมษา ธันวา แต่เราเห็นนะ เราเห็นเขาเล่นกีฬาอยู่กลางสนามอะจะให้เราไปตามเขาให้ไหม
กันยา ไม่ต้องไปหรอกธันวา นายตุลาไม่มาก็ไม่ต้องให้เขามา พวกเราไปหาหนังสือทำโครงงานกันดีกว่า
แล้วพวกเขาทั้งสี่คนก็เดินไปที่ชั้นหนังสือเพื่อหาหนังสือในการทำโครงงาน มีนา พวกเธอหาหนังสือกันเจอกันหรือยัง
กันยา หาไม่เจอเลยมีนา หนังสือมันเยอะเกินไป
ธันวา หรือพวกเราจะลองไปถามคุณครูการแก้วดู ใช่
เมษา คุณครูการแก้วคะ คือพวกหนูหาหนังสือไม่เจอค่ะ พวกหนูเลยอยากถามคุณครูว่า หนังสือที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ พวกหนูจะหาได้จากชั้นไหนคะ
คุณครูการแก้ว แล้วการเคลื่อนที่ของวัตถุเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิชาอะไร ธันวา เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ครับ คุณครูการแก้ว ถ้างั้น พวกเธอรู้หรือยังว่าห้องสมุดที่โรงเรียนของเราจัดชั้นหนังสือแบบไหน มีนา ยังค่ะ คุณครูช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ คุณครูการแก้ว ห้องสมุดของเราจัดแบบการเรียงทศนิยมของดิวอี้ โดยจัดเรียงตั้งแต่ 000 ถึง 900 000 เบ็ดเตล็ดความรู้ทั่วไป 100 ปรัชญา 200 ศาสนา 300 สังคมศาสตร์ 400 ภาษาศาสตร์ 500 วิทยาศาสตร์ 600 เทคโนโลยี 700 ศิลปะและนันทนาการ 800 วรรณคดี 900 ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ และยังมีเรื่องสั้นนวนิยาย วรรณกรรมเยาวชนอีกด้วยนะจ๊ะ ธันวา คุณครูครับ แล้วหนังสือที่พวกผมกำลังหาอยู่จะอยู่ในหมวดไหนล่ะครับ คุณครูการแก้ว แล้วหมวดไหนล่ะจ๊ะที่เป็นวิทยาศาสตร์ 500 ครับ
500 ค่ะ
คุณครูการแก้ว อย่าเสียงดังสิ นี่ห้องสมุดนะ เราต้องเงียบ ทุกคน
ค่ะครูการแก้ว
เช้าวันอังคารเป็นวันที่พวกเด็กนักเรียนต้องสอบกลางภาค โดยสอบผ่าน4คน มีเพียงตุลาที่สอบไม่ผ่าน เนื่องจากตุลาไม่ชอบการอ่านหนังสือ ไม่ชอบเข้าห้องสมุดเหมือนเด็กคนอื่นๆ มีนา ตุลา นายสอบผ่านไหม ตุลาก้มหน้าซึม ธันวา ทำไมไม่ตอบล่ะ ตุลา เราสอบไม่ผ่านน่ะ กันยา
นี่ไง เพราะนายไม่ชอบอ่านหนังสือ ขนาดจะพาเข้าห้องสมุดนายยังไม่เข้า
ตุลา ฉันผิดเองที่ไม่อ่านหนังสือ มีนา ไม่เป็นไร จำไว้เป็นบทเรียนนะ
เมษา คราวหน้าเอาใหม่ ตั้งใจอ่านหนังสือ กันยา ใช่ ๆ อย่าท้อนะ พวกเราอยู่ข้างนายเสมอ
ค่ะ เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าการอ่านหนังสือไม่ทำให้ใครเสียเวลา แต่จะทำให้เรามีความรู้มากขึ้น สำหรับชมรมห้องสมุดก็ขอขอบคุณค่ะ